นี่ครับ ถึงเปล่า ถึงไหมถึงไหม
หมึกกรอบหมึกกรอบหายากแต่ร้าน
หยิบให้มิวเตอร์หน่อยหยิบไม่ถึง
เอาเหรอ
มิวเตอร์หยิบไม่ถึง
โอ้ขอบคุณครับยังอ่ะ ครูอ้อมให้ร้านแบบนี้
นมชมพูเพิ่มวิปครีมไหมคะ เพิ่มนะคะ
งงเหมือนกัน แล้วเนี่ยไปอะไรเนี่ยยังไงเนี่ย ยังไงยังไง
อะไร
คืออะไรยังไงสั่งยัง
พี่อ้ำ
จะไปไหนอีกแล้วเนี่ย
มิวเตอร์สั่งน้ำอย่าง ของน้องน้ำอย่างเดียว30ค่ะมีขนมด้วยไหมคะ
60 บาทครับ
30เป็น65 บาทค่ะ
แบบนี้ไปลอง
นี่ของน้องสองคนนี้ก่อน
พี่ป๊อปอันนี้ก็เผ็ดเหรอ
เผ็ดจ้าเผ็ดเผ็ดเผ็ดหวานหวาน
เผ็ดเผ็ดหวานหวานลองไหมล่ะ
ของป้า63 บาทนะคะเอ้ย 65 บาทจ้ะ
เอาไหมเอาไปสองอันเลยเอาไปสองรส
ได้เลยค่ะ
เอาไปเทส ก็ไปกินลองกินไงแม่ก็ไม่รู้รสชาติเป็นยังไงเหมือนกัน มันคนละสีกัน
ของพี่กี่แก้วคะ 2 แก้วแล้ว5 บาททุกอย่างเลยค่ะ เป็น40นะจ๊ะ65ทอน 35 ทอน60ค่ะขอบคุณนะคะ
อย่าหยิบเยอะให้คนอื่นเขาบ้าง อยากกินก็ไม่ซื้อ
มิวเตอร์ไมโลไซส์ไหนดี
เอาไมโลค่ะพี่ป๊อป
ไซส์เดิมที่เคยกินนะ มิวเตอร์ลูกอมพอเปล่า น้องครับหยิบลูกอมด้วยครับ
พี่น้ำเอาเปล่า
หยิบลูกอมด้วยนะคะ น้องหยิบลูกอมก่อน
ดีนะ นะไม่ได้ด่านี่นภัสไทย ห้องสองปะ ห้องหนึ่ง
ได้แล้วจ้า15 บาทจ้า
ชื่อเล่น
สั่งทอนไปด้วย
เอามา
ก็กินอันนี้ไหม
สูงวะ เอ้ยบีเท่านภัสหรอ อ๋อที่มันกดเพราะว่าอะไร
หยิบลูกอมด้วยนะคะ
ประมาณนั้น
เรียบร้อยจ้า หยิบได้เลยค่ะ หยิบได้อีกค่ะหยิบได้เลยค่ะ หยิบเผื่อน้องด้วยน้องไม่มา
มันมีน้องเรียนที่
อ๋อหยิบรอให้น้องก่อนก็ได้หยิบได้เลยมีช็อกโกแลตนะเห็นเปล่าเนี่ยช็อกโกแลต ย้ำใส่ถุงให้น้องหน่อย
พี่ขอรีบมา